แต่พูดได้
อาจารย์วันนี้เราจะมาบริหารเอวกันนะครับผม จะบริหารเอวไว้หลบไม้นะครับ
เฮ้ถ้านกกระเรียงกินหญ้านะ
นั่นมันคือท่ากระเด้า
กับเรื่องบนกับเรื่องบนกับเรื่องบน
ต้นน้องคุมลีเอ้า จุบไม่ขึ้นวะ
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take a new song.
จานจานชุบอยู่ตรงนั้นก่อนก็ได้ ส่วนผมอยู่หน้าอยู่
ใจเย็นๆเลยไอ้สลับก่อน
อยู่หลังอยู่หลังแมปเลยนะ
รีบจบไป
กูดิเพื่อนบูทกูดิ
ไฟมันจบเร็วมันไม่สนุกเว้ยเพื่อน
จานผมอยู่นี่ ทีบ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 ตายตาย
กูตายเจ็บแม่ตรงกลาง
ไม่ได้
ผมนโมไม่เห็นกูนโมนโมตีไม่โดนนโมนโมพุทธาย
โอ้ย
โอ้ยจาน
เฮียเอ้ยสัตว์ ไป
ตาไม่กินเลย
แล้วปล่อยจานเล่น เฮ้ยจานจานตึงเกิน หลุดไม้เดียวตายเลย
ไกลอย่าไปไกลระวังตายนั่นไงว่าแล้วเอาเพื่อนผมขึ้นมา นี่นี่
เปิด
ต้อง
จาน ผมล้มอีกแล้ว
โนโบโตซาบะโตท่องไว้เพื่อนท่องไว้ผมขึ้นแล้ว
เอา
มันมาแล้ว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  ลุกลุกไปเลยเพื่อน ไอ้ขโมย โอ้โห ปัจจุบันคือศัตรู นี่แน่ ไม่อยากตีหมอเลยอ่ะ หมอยอมเหอะ เฮ้ยระวังใครโดนโมนะ ขึ้นมาแล้วอ้าวเรียบร้อยเรียบร้อย
เอาเพื่อนหน่อย
โอ้ย
ตาย
เอา จาน